สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Xenon Channel ครับผม ช่องที่สอนคุณเขียนโค้ดให้เรื่องยากเป็นเรื่องง่ายนะครับ แค่คุณทำตามเอาไปประยุกต์ใช้เนี่ย คุณก็จะสามารถต่อยอดได้อีกมากมายนะครับ โอเคครับ วันนี้เรื่องที่ผมจะมาสอนก็จะเป็นพวก ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันผมเคยสอนแล้ว ทีนี้คือการ export ไปใช้สคริปต์อื่นนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สมมุติว่า ผมสร้างฟังก์ชันสักฟังก์ชันหนึ่ง ฟังก์ชันนี้จะชื่อว่า check health แล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ check health นะครับ จะเป็น เช็คจากตัวเองนะครับ player ไปแล้วก็ health นะครับ การ get entity health นั่นเอง get entity health จาก player นะครับ นั่นก็คือตัวเราเอง โอเคครับ ฟังก์ชันนี้ก็จะ return ไป return อะไรครับ return health อ่ะ ผมต้องการ return health นะครับ อันนี้ผมจะยังไม่ export นะครับ เราจะมาดูการ return ค่าก่อนคืออะไร เช่นเดิมครับ ผมจะสร้าง loop ขึ้นมา 1 loop กด E เพื่อดูว่าฟังก์ชันนี้ทำงานได้หรือไม่นะครับ เมื่อคุณกดปุ่มตัว E ก็จะให้เป็น print ฟังก์ชันนี้นะครับ print check health นะครับ Xenon export กด E นะครับ 200 เห็นไหมจะ return ค่ามา 200 E ที่ 129 นะครับ นี่ก็คือการ return ค่านะครับ แต่ในกรณีที่ว่า return 2 ค่า เคยเจอไหมครับ ผมในตอนแรกผมงงเลย เฮ้ย มันใช้ยังไงวะ return 2 ค่า ในที่นี้ผมก็จะต้องการรู้คอร์ดด้วย local coord get entity coord ไป get มาจาก player นะครับ ทีนี้เราจะ return ไป 2 ค่านะครับ แล้วก็ใส่คอร์ด เหมือนเดิมครับ เราจะลองปริ้นแล้วมาดูว่าผลที่ออกมาจะเป็นยังไง กด E ครับ เห็นไหมครับสองค่า ในกรณีที่คุณจะต้องการใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องการแค่คอร์ดนะครับ คุณก็ local check health นะครับตอนแรกผมจะสร้างตัวแปรเป็นเลือดและคอร์ดนะครับ เท่ากับฟังก์ชัน check health นะครับ ต้องการใช้แค่ตัวเดียวคือคอร์ด คุณก็ปริ้นแค่คอร์ดมา เนี่ยครับ เป็นเวกเตอร์ 3 นะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยเราจะ return ค่ามา 2 ค่า คือ HP ของ player และคอร์ดนั้นๆนะครับ บางสคริปต์เราต้องการแค่เช็คคอร์ดเฉยๆ ก็คุณก็ประกาศตัวแปร แล้วก็ดึงมาใช้อันเดียวนะครับ โอเค ฟังก์ชัน return ค่า อันนี้ถือว่าจบไป 1 เคสนะครับ แต่ในกรณีที่ผมจะมาสอนวันนี้คือ export ไปใช้สคริปต์อื่นนะครับ ซึ่งผมเปิดอีกสคริปต์รอไว้แล้ว อันนี้คือ Xenon Loop นะครับ ที่เคยสอนในคลิปก่อนๆ ผมต้องการที่จะ export ให้กลับไปที่สคริปต์แรกก่อนทีนี้มาที่ fx manifest ครับ คุณจะ export หากไม่มั่นใจว่าเขียนยังไงนะครับ เราก็ไปดูโครงสร้างที่เขาเขียนไว้แล้ว นั่นก็คือ ES Extended นะครับ ไปดู resource เขา นี่นะครับ export อันนี้ server export นะครับ อันนี้ export client นะครับ client เขียนแบบนี้นะ ก๊อปมาเลยครับ เอาชัวร์ดีกว่า ถามว่า อันนี้คืออะไร คือชื่อฟังก์ชันนะครับ เราเขียนว่า check health ใช่ไหม เราก็ต้อง export check health ไป นี่นะครับ โอเค refresh หนึ่งครั้ง แล้วก็ ensure Xenon export นี่นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เปิดอีกสคริปต์ขึ้นมา ผมจะปริ้นดูก่อนแล้วก็แยกว่ามันคือคนละสคริปต์นะ อันนี้คือ Xenon Loop สคริปต์เก่าเดี๋ยวผมไปปิดในส่วนของปริ้นก่อน Xenon loop นะครับ ensure กด e Xenon loop เห็นไหมครับ มันมาทำงานสคริปต์นี่แหละ ทีเนี้ยกรณี export ก่อน export ง่ายๆก่อน ต้องการที่จะดึงฟังก์ชันอีกสคริปต์หนึ่งก็คือ Xenon export นะครับ คือเราแบบขี้เกียจเขียนใหม่ หรือว่าฟังก์ชันนี้มันต้องใช้บ่อยๆในการเช็คบ่อยๆนะครับ คุณก็แค่ export มาใช้นะครับ วิธี export ยังไงมาดูครับ เหมือนเดิมครับ ประกาศตัวแปร เพราะว่าฟังก์ชันมี 2 ค่านะครับ จะเป็น health cord เท่ากับ export นะครับ ชื่อสคริปต์ Xenon export ชื่อสคริปต์นะครับ แล้วก็เครื่องหมายโคลอน ตามด้วยชื่อฟังก์ชันที่เราต้องการจะใช้ นั่นก็คือ check health check health นะครับ นี้เรามาปริ้นเป็นอย่างๆดีกว่า print health ก่อน มาดูกัน เห็นไหมครับ เลือด129ถ้าต้องการคอร์ดล่ะคอร์ดมาใช้ ดูซิอยู่ขอบไหนเห็นไหมครับ ถ้าคุณไม่ export มันล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมลองปิด แล้วก็ refresh refresh ก่อนมากด e นะครับ มันก็จะขึ้น error ว่า scripting อันนี้ไม่ต้องไปอ่านนะ สนใจว่า no such export check health คุณไม่สามารถใช้ฟังก์ชัน export เนี่ย ฟังก์ชัน check health เนี่ย ในสคริปต์ Xenon export นะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ บางคนเอาสคริปต์ใหม่มาลง อย่างจะเป็นร้านรถหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เขาจะ export พวกทะเบียน เช็คทะเบียนว่าซ้ำไหม ถ้ามันขึ้นแบบนี้ ให้คุณไปหาในนี้เลยครับ ชื่อสคริปต์ที่เขาบอก ว่าไอ้ฟังก์ชันนั้นน่ะ มันมีหรือเปล่า หรือได้เปิดไว้ไหมนะครับ โอเค นี่ก็คือการ Export คร่าวๆนะครับ เอาไปใช้งานได้ Export ไว้ทำไมใช่ไหมครับ ในกรณีที่คุณอยากจะเช็คเลือด คุณก็ต้องมาเขียน local ผมเขียนรวมเลยแล้วกัน health เท่ากับ get entity Get entity help player เป็น id อ่ะ แล้วสคริปต์อื่นแบบเงื่อนไขอื่น คุณก็ต้องมานั่งเขียน help get entity help ใหม่ อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ บางทีฟังก์ชันอาจจะซับซ้อนกว่านั้น ทีนี้เราก็มาใช้ง่ายๆเลย ก็แค่ export มาใช้งานนะครับ เราไม่ต้องมาเขียนเยอะขนาดนี้ด้วย นี่ ไม่ต้องมาเขียนแบบนี้ทุกเงื่อนไขที่เรา if นะครับ เราก็แค่สร้างไว้ export มาใช้จบครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ขอฝากร้านด้วยนะครับ XenonDevelop Discord นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้วิดีโอนะครับ งาน custom งานแก้หรือ base server นะครับผม ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมี support หนึ่งคนรับเรื่องรับหน้างานคอยแก้ปัญหา แทนผมเมื่อผมไม่อยู่นะครับ แต่เราก็ทำงานร่วมกันนะครับ ฝากด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ